นี่ฉันไปเอฟชุดมาเป็นยังไงบ้างสวยไหมทีแรกฉันก็นึกว่าตัวเองเป็นคนตลก พอส่องกระจก อ้าวนี่มันคนสวยนี่นา คะแนนเต็ม 100เนี่ยอย่างน้อยฉันต้องได้ 99 สวยแบบไม่บรรยะบรรยังแบบเนี้ยไม่โชว์ไม่ได้แล้ว มีของดีในตัว ฉันก็ต้องโชว์สู่สายตาชาวโลกสักหน่อย ทุกคนจะได้รับรู้ว่าบนโลกเนี้ยมีนางฟ้าอยู่ด้วย งั้นวันนี้ฉันจะถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วก็จะเต้น TikTok ให้แฟนคลับดู สวัสดีค่ะทุกคน มิวกี้มาแล้วค่ะ มิวกี้ทำอะไรเนี่ยลูก หนูถ่ายรูปอยู่ค่ะแม่ แล้วแต่งตัวอะไรแบบนี้เนี่ยทำไมมันดูโป๊ขนาดนี้ โป๊ที่ไหนแม่ หนูแค่ใส่สายเดี่ยวเอวลอยเอง อีกอย่างหนูแต่งตัวแบบนี้หนูก็ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย แล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วอัพลงโซเชียลไหมล่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว หนูมีของดีหนูก็ต้องโชว์สิ แบบนี้แหละมันก็อันตรายนะลูก เกิดมีโรคจิตเห็นแล้วตามมาบ้านจะทำยังไง โอ้ยแม่ก็คิดมากเขาไม่ตามมาขนาดนั้นหรอก ทำได้แค่ดูในโทรศัพท์เท่านั้นแหละ อีกอย่างหนูแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้ลงโซเชียลมาเป็นปีๆแล้วนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย งั้นก็แล้วแต่ลูกเลย ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาอย่าหาว่าแม่ไม่เตือนนะ ค่ะ คนสมัยเนี้ยน่ากลัวจะตาย ฉันละงงคนสมัยนี้จริงๆ ทำไมชอบโชว์เนื้อหนังมังสาเรียกโรคจิตด้วย เฮ้ยยังไม่ได้รูปถูกใจเลยอะถ่ายต่อดีกว่า เอาสายเดี่ยวลงอีกสักนิด โชว์เนินอกขาวจั๊วโอ้ยทำมันเลิศมากมิวกี้แชะชะแชะ อุ๊ย รูปเนี้ยถูกใจฉันที่สุด ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอารูปนี้แหละโพสต์ลงโซเชียล อัพโหลดเลย เรียบร้อย มิวกี้ลงรูปยังเนี่ย นี่เราถ่ายหน้าจอมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ปกติเขาอัพคลิปอัพรูปวันนี้นี่นะ ทุกคนรู้ไหมที่เราติดตามมิวกี้เพราะเขาแต่งตัวเซ็กซี่และบ๊อบบ๊อบแวมแวมสักวันเราต้องเจอมิวกี้ตัวเป็นๆให้ได้ นี่เราไปแอบสืบจนรู้ที่อยู่ของมิวกี้แล้ว ไว้เดี๋ยวเราจะแอบไปหามิวกี้ถึงบ้านเลย เฮ้ยมิวกี้ลงรูปใหม่แล้ว ใส่สายเดี่ยวสีแดงเอวลอยซะด้วย เดี๋ยวไปคอมเมนต์ดีกว่า มิวกี้เซ็กซี่กระยี่หัวใจมากๆ <laughs> มิวกี้แม่ว่ามันค่ำแล้วนะ เรารีบปิดบ้านกันเถอะ แป๊บหนึ่งนะแม่ หนูขอเช็คคนกดไลค์รูปหนูก่อน มิวกี้อยู่ไหม นั่นใครอะจำเราได้ไหมเราชอบคอมเมนต์ใต้รูปเธอบ่อยๆอะจำไม่ได้อะคนติดตามฉันมีเป็นแสน เธอรู้ไหมว่าเราติดตามเธอทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลเลยนะ เราชอบเธอมากๆเลยอะโดยเฉพาะเวลาที่เธอแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้ แล้วก็ยังเต้นยั่วๆบดๆอีก คุณเป็นโรคจิตปะเนี่ย ตามฉันมาถึงบ้านเลยเหรอ มาให้ฉันกอดเลยนะ จะได้สมกับที่ฉันอุตส่าห์เดินทางมาหาเธอ มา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 ไม่นะอย่าเข้ามาถอยไป แม่ช่วยหนูด้วย ไอ้โรคจิต นี่แน่ ลูกรีบโทรแจ้งตำรวจเร็วก่อนที่ไอ้โรคจิตมันจะฟื้นขึ้นมา จ้าแม่ อ้าว เดี๋ยวนี้ไม่แต่งตัวเซ็กซี่แล้วเหรอจ๊ะลูก ไม่เอาละแม่หนูก็โรคจิตตามมาถึงบ้านอีก เรื่องวันนั้นหนูยังตกใจไม่หายเลย ดีแล้วลูก สังคมสมัยเนี้ย ผู้คนไม่น่าไว้ใจ ยังไงลูกก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี